พบกับผมอีกครั้งนะครับนอนประตูหอนี้เราอยู่สนามอึ้งยางคำนะครับ
ผู้ใดว่า ผู้ใดว่าอยู่
มีการแข่งขันมอเตอร์คอร์สนะครับ
รูปนึงคนเราติดใส่
เพื่อนำเงินไป มอบแก่เด็กนะครับ และทำประโยชน์ต่อไปนะครับ วันนี้เรามาดูทีมงานนะครับ ช่างตั้มนะครับบายพาสสี่เลนนะครับ
ได้หน้าเขต
ทีมนี้หลักๆนะครับจะเป็น ซูเปอร์คัพบังลมนะครับ หลักๆ แล้วก็ รถเดิมนะครับ
มันหมานเด้อไม่ได้ขึ้นนะโพเดียมนะ ถ้าบอกขึ้นแต่กระเพราเศร้า
ตลาดยางเดิมนะครับนี่
รถ
เป็นอย่างนี้นะครับ
เปลี่ยนฮอตหลอกฮอตโล เอาหูเบิดละบาด
อันนี้จะเป็นช่างกิ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้ขับแล้วครับ
เบิดละคือเสียงผมสร้างมาหลายปี พี่มาถ่ายลงแบบนี้
อันนี้จะเป็น Enduro นะครับ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ ครับ บายพาสสี่เลนนะครับ ใครสนใจทำรถนะครับ ติดต่อช่างตั้มนะครับ แรงทุกคันนะครับ พบกับผมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ